โยโยโยบายมังตรงเจนกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บิ๊กแมตช์ไปที่เวลา 02:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีกลับมาเตะกันต่อแล้วนะครับอาร์เบไลป์ซิกอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกไลป์ซิก 28 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 3 เกมล่าสุดบุกชนะแวร์เดอร์เบรเมนมา 2-1 นะครับมาโกโรเซ่จะหมดสิทธิ์ใช้งานวิลลี่ออบานครับปากันหลังที่เจ็บที่เหลือตัวหลักๆพร้อมลงเล่นนะครับคอนนาดไลเนอร์คุมตรงกลางแนวรุกก็มีทั้งเอมิลฟอสเบิร์กโดมินิกโซบอสไลดานี่โอโมครับข้างหน้าเป็นอันเดซินวานะครับเจอกับจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิก 34 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมล่าสุดบุกชนะชาลเก้มา 2-0 นะครับแต่ว่าปัญหาของยูเลียนนาเกลสมันคือตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับมาริโอนอยเออร์ลูก้าเอนองเดสพวกมาสราอุยนะครับซาดิโอมาเน่และน่าจะรวมไปถึงเลรอยซาเน่ที่น่าจะยังไม่พร้อมในคืนวันนี้ครับดังนั้นตัวหลักๆประตูจะเป็นสเวนอูไรไปก่อนนะครับด้านกลางโจชัวกิมมิดเลออนกอเลสกาแนวรุกน่าจะใช้ตัวเก่าอย่างโทมัสมุลเลอร์แล้วก็มีจามาลมูเซราแซดกานาบี้นะครับข้างหน้าก็ต้องใช้บริการเอริกมักซิมชูโปโมติงนะครับที่เอาง่ายๆก่อนพักเบรกเล็กไปนี่โอ้โหยิงต่อเนื่องเลยครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบาเยิร์นชนะไปกลับในบ้าน 3-2 เกมเยือนบุกถล่ม 4-1 แล้วก็ล่าสุดเจอกันต้นฤดูกาลในซุปเปอร์คัพบาเยิร์นก็ชนะ 5-3 นะครับแน่นอนก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆฟอร์มดีทั้งคู่นะครับบาเยิร์นชนะมา 6 นัดติดต่อกันในบุนเดสลีกาแต่ว่าไลป์ซิกก็ชนะมา 4 นัดติดต่อกันในบุนเดสลีกานะครับและจะว่าไปในแง่การลุ้นแชมป์มันก็ตามมันอยู่แค่ 6 คะแนนครับผมดูแล้วบาเยิร์นเนี่ยปัญหาคือตัวเจ็บดันเป็นตัวหลักนะครับต้องมาเยือนไลป์ซิกที่ค่อนข้างเต็มถังครับผมว่าเกมนี้ไลป์ซิกน่าจะมีเซอร์ไพรส์ครับด้วยการดึงแต้มจากบาเยิร์นมิวนิกได้ดังนั้นวัดใจอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมว่าเกมนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์อาร์เบไลป์ซิกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย